我知道，扶强扶弱，惩恶扬善。
อ่าก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆชาว อาร์ วี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาอยู่ผมครับ Garren Gamer นี่เองครับ ก็วันนี้จะมาอ่าทดสอบไอเทมเซตเจาะเกราะกับ Zuka หรือแพนด้านะครับ ว่าเซตนี้จะโอเคหรือไม่นั่นเองอ่าเป็นแนวทางได้มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อาจจะไร้สาระเลยก็ได้ อ่าเมื่อกี้ก็แหลกนะครับ ตายไปแล้วหนึ่งตัวครับ อยู่ดีก็เดินไปบ้านมันเฉยๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมันแหลกอ่ะ มันเริ่มเลยนะครับ ทีมผมก็จะมีลิงแล้วก็เนี่ยลอเรียแล้วก็บัตเตอร์ไฟแล้วก็โจ๊กเกอร์นั่นเอง ทีมเขาจะมีบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟไม่ฟาร์มนะครับ แล้วก็มีชิล ลูบูซูเปอร์แมนแล้วก็ไอยอนนะครับไอยอนนักธนูกาก อะไรตุ๋ยโซโล่ <laughs> เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้ขอหน่อยอย่าเพิ่งคลิวอย่าเพิ่งคลิว จะเป็นแต่คลิวแล้วขอฟาดหน่อยนี่ทุบหัวเอาจะตายอีกอุ้ยจะตายอ่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้ตายอ่ะอุ้ยกลับบ้านก่อนนะครับ ทำไมมันแรงแบบนี้วะ บินมาเลยครับอือหืออือหือจะไปไหนซูเปอร์แมน อยากเป็นซูเปอร์แมนก็ต้องตายไปตรงกลางต่อดีกว่าครับเลเวลสี่ละ พยายาม gank ครับ มันจะมันกว่ากับการยืนเลนอยู่ดักดานอยู่กับเลนนะครับ ผมเป็นคนบ้าคิวนั่นเอง อุ้ยไหนเนี่ยเอามาดิเพื่อนหิวแล้วเนี่ยหิวหิวข้าว หายอีก อ๋อเขาจะไปข้างบนนะครับ เอาย้อนยังไม่กลับนักธนูตอกต่อยครับมาดิ นี่ลอเลียลอเลียลอลิงลอลิงขอกระโดดย้อนหน่อย เย้ยกระโดดครับอืมฟาดฟาดครับ ฟาดครับฟาดขอฟาดครับฟาดฟาดหน่อย ขอฟาดหน่อยเอ้าซูเปอร์แมนทำไมเอ้าตูจะตายแล้ว อุ้ยทำไมมันตามมา ulti อะตายแล้วเนี่ยอุ้ย โอ้เมื่อกี้ก็โดน ulti ของชิลนะครับถือว่าแรงนะครับ ulti นั้นนะไม่ว่าจะเป็นนาคอสไอรีก็ตามนะครับก็ ulti นี้ก็ทำงานอยู่ก็ทำให้ติดตามตัวเรามานั่นเองนะครับ ถือว่าน่ากลัวครับของชิว ulti ของชิวนั่นเอง โอ้ยไม่อยากใกล้นะเนี่ย ไอเทพวายุ ตีคลิปครับโหดกับคลิปแล้วโหดกับคลิปครับโหดกับคลิปอืมดูดิโหดกับคลิปครับ ฮีโร่นี่เราถอยครับ แต่แล้วก็มีความบ้าคิวอยู่ในตัวนั่นเองเฮ้ยขอกระโดดหน่อยเพื่อนขอกระโดดหน่อยขอขอกระโดดหน่อยเพื่อนขอกระโดดหน่อยฆ่าใครฆ่าใครฆ่าใครเมื่อกี้ฆ่าใครครับขอคืนหน่อย นี่เจอดัชนีชี้ฟูเข้าไปหน่อยครับ นี่มรยุทธ์เซาหลิน วิชาวิชาอะไรเนี่ยวิชาสลายกระดูกสลายเส้นเอ็นนั่นแหละนั่นแหละ นี่นักรบมังกรนักรบมังกรมาแล้วครับ อ่าตัวนี้ก็น่าจะมาจากต้นแบบการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยไอ้กังฟูแพนด้านั่นเองครับนักรบมังกร เราไปข้างล่างดีกว่านะครับ ต้องคิวเท่านั้นครับต้องคลิวตะคลิวครับตะคลิวขอวิ่งเร็วหน่อยเพื่อนตายแล้วโอ้ยบัตเตอร์ไฟไล่อ่ะดูมันไล่ดิมันไล่เพื่อนเราดิ ไปไหนไปไหนไฟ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 ขอ ต่อยหน่อยนี่เราต่อยเจ็บนะอุ้ยซูเปอร์แมนเนี่ยซูเปอร์แมนเนี่ยขอหนีก่อนหนีก่อนเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้ยเราล่อมันดีไหมเนี่ย อุ้ยจะตายเนี่ยล่อไปล่อมาอืม ขอกลับบ้านก่อนนะครับ อ่าข้างบนเหมือนจะมันนะ เสียดายครับไม่ได้ไปนั่นเอง ไปตามล่าหาซูเปอร์แมนต่อดีกว่านะครับ น่าจะมันกว่าเยอะ อยู่ข้างล่างไม่ได้คิวครับดักดานอยู่ทำไมครับเอาซูเปอร์แมนมากลางแล้ว เฮ้ยซูเปอร์แมนรอหน่อย เฮ้ยเอาดิบวกมันเลยเพื่อน เอ้ยมาดิ เอ้ยบัตเตอร์ไฟอยู่ไซอยู่ไซขอฟัดหน่อยเอา ปิวมาเลยอะ ปิวครับอืม อยากเป็นนักรบมังกรอืม โอ้ยเอาดิโอ้ยโดนแล้วอ่ะตันแล้วโอ้ยบัตเตอร์ไฟอุ้ยตายเนี่ย บัตเตอร์ไฟโหดอ่ะ โอ้ยขอโทษนะช่วยไม่ได้เราเลีย อ้าวยังไม่ตายอีกเหรอ บัตเตอร์ไฟนี่หว่า โอ้ยกลับมาก่อน อืม อุ้ยอุ้ยครับอืมดูดิความว่องไว อุ้ยจะตายแล้วบัตเตอร์ไฟอ่ะ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว อ่าตอนนี้เราก็ได้ไอเทมเจาะเกราะมาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับอีกชิ้นก็น่าจะโอเคแล้วนะมูรามาสะนั่นเอง ก็น่าจะทดสอบว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้สองไอเทมนี้มาก็จะเห็นผลนั่นเองกับการเจาะเกราะกับกับชูก้านะครับ เอาเอาเอาชิวครับชิวขอกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยครับเพื่อนกระโดดหน่อยขอโดดขอตีหน่อยขอ ulti หนีละ ulti หนีแล้วเพื่อนไม่อยู่แล้วจะอยู่ทำไม อุ้ย ulti ไม่เข้าอ่ะ เรามีเกราะครับ ออกไปข้างล่างดีกว่า อ้าวบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ บัตเตอร์ไฟครับโจ๊กเกอร์มาช่วยลูกพี่หน่อยดิ กลับบ้านดีกว่า กลับอีกละเราจะเป็นนักรบมังกรนะครับ อ้าวบวกกันละนาวแล้วครับตอนนี้ขอร่วมวงด้วยคนดิเพื่อนมาดิ โลโบโลโบโลโบตีหน่อยตีตีตีออกบัตเตอร์ไฟอีกตีครับตีแบบนี้ต้องตีตีเอามังกี้ก็หาย อุ้ยบัตเตอร์ไฟอ่ะไล่ดิ เปิดมาแบ็คแมนแบ็คแมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนเหรอ อุ้ย อุ้ยกิ้งครับกิ้งอืมนี่ไงล่ะสี่ร้อยบาทเป็นของข้า ขอกลับก่อนนะครับเติมเลือดดีกว่า เราไปกันป้อมบนดีกว่านะครับมันจะแตกละ อีกกี่บาทเนี่ยอีกพันสอง อีกเก้าร้อย ได้รับโล่ครับโล่โล่ป้องกันครับ ป้องกันอะไรเนี่ย ป้องกันความเสียหาย อุ้ยป้องกันอะไรเนี่ยอ่านไม่ทัน ป้องกันความเสียหายทางกายภาพนะครับโล่นี้ ก็คือไม่ป้องกันอะไรเนี่ยได้ damage ของเวทเวทนะครับไม่ป้องกันเวทนั่นเอง ข้อมูล skill โอ้ยมันโดนแล้วแล้วตุยตายอ่ะ มาลุยกันต่อเลยนะครับแปลงร่างดีกว่า อืมบินบิน อุ้ยได้มาแล้วมูลามาสาได้มาแล้วครับรถเจาะก่อถึงสี่สิบห้าหน่วยนั่นเองดูดิตีดูตีคลิปตีคลิปก็เห็นผลครับดีคลิปเราไปตีคลิปดีกว่า นี่ ทลาลมครับทลาลมทลาลมครับ อือหือ อ่าชิ้นต่อไปนะครับ อ่า Broken Spear นี่เองนะครับ ดูครับดูตีคลิปตีคลิปอืม เกาะรถนี่เนี่ยศูนย์เลยอ่ะ อืมมาครับมาต่อเลยครับซุปเปอร์แมนอยู่ใส อยู่ใสครับอยู่ใสขอตีหน่อย มังกี้เอาดิเออนั่นแหละอุ้ยตีครับอืมอืมอืมตีเออนั่นแหละ อ้าวทำไมไม่มาวะ โอ้ลมเสีย โอ้ยอยู่ตรงหน้าแล้วอ่ะศัตรูอ่ะเอ้ยอยู่ตรงนี้แน่นอนอ่ะจิตสัมผัสมาแล้วอยู่ตรงนี้ไง อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไง เก้งเอาตี ตีตีตีระเบิดอืม จิตสัมผัสครับอุ้ยมันจะเอาเราอะแบบนี้ต้องช่วยเพื่อนแล้วเอาตายไปละ เฮ้ยใครวะไอ้วะลูบูนี่วะ ลูบูลูบู stun stun แล้วตีตีตีอีกอืม ยังไม่กลับครับเลือดยังเด้งอยู่ ยังมีลมหายใจนั่นเอง รอครับรอจังหวะดีๆครับรอลัด รอลัดอย่างเดียวนะครับเรา คิวเท่านั้นครับเบต้าต้องคิวเท่านั้นนะครับเน้นฟงเน้นฟาร์มเนี่ยอะไรครับไม่สนครับ เราต้องคิว ลัดก็ลัดให้หมดครับนี่ลัดมัน อืมเอ้าซูเปอร์แมนมาไหมเนี่ย อืม เฮ้ยเหมือนเพื่อนจะโดนนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วมานี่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 โผล่หัวมาดิ โปะหัวมาดิโปะหัวมาโปะหัวมาโอ้ตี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  อุ้ยจะตายแล้วเอออะไรอีกแปดร้อยได้ได้ละ Broken Spear นะครับก็ครบละอ่าเซตเจาะเกาะนั่นเอง สามชิ้นทรงพลังครับเจาะเกาะ ไปทดลองกับตัวไหนดีนะครับอย่างหนึ่งหนึ่งนะใจจริงๆนะครับ ไม่อยากให้หล่นหลุมมันแล้วครับทดสอบเลยครับแบบนี้ต้องทดสอบเอาตีดูตีครับดูครับตีโอ้โหได้แล้วหนึ่งตัว โอ้โหเอาใครนี่อยู่ตรงหลังอ่ะแวบๆอย่าบอกว่าเขาไม่เห็นนะครับ อืมเอาไปไหนแล้วกิ้งครับ กิ้งเอาซูเปอร์แมนนี่ว่าอยู่ข้างล่างแล้ว นี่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 ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน เฮ้ยซูเปอร์แมนครับล่าซูเปอร์แมนดีกว่า เฮ้ยซูเปอร์แมน จะไปไหนจะไปไหนซูเปอร์แมน ไปไหนครับไปไหน โอ้ยตายไปแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าจะทดสอบกับตัวอะไรนี่ครับสักตัวเหอะ ไหนก็ได้ยอนก็ได้สองหนึ่งก็ได้เนี่ยมาดิ อืม อยากทดสอบแล้วอ่ะรอทีมเขาเกิดดีกว่า ถอยมาก่อนครับสั่งทีมถอยก่อน บัตเตอร์ไฟเอ้ยมันมันนี่นี่ไงทดสอบทดสอบเลยครับทดสอบเลยครับทดสอบเลยครับอืมได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ ก็ถือว่าแรงนะเอาย้อนอีกตัวหนึ่งครับ อืมไปไหนละ อยากทดสอบอะ ครบแล้วอะไอเทมอะ มาอีกตัวนี้ขอสักตัวหนึ่งหนึ่งอะ ไอซูเปอร์แมนแล้วแบ็คแมนเอ้ยมาดิ มาดิดูดิดูดิตีตีครับอืมลัดโดนลัดอีก เสียดายครับเสียดายได้คิวด้วยอ่ะนึกว่าลัดถือว่าแรงนะเมื่อกี้นึกว่าลัดเลยเนี่ย อ๋อถือว่าโอเคนะครับเซตเจาะเกาะครับเซตนี้ครับไม่ทับกันนะผมมองว่าไม่ทับนะผมจะให้ดูนะแป๊บนึง นี่ไงครับเจาะเกาะอ่าสามร้อยร้อยห้าสิบเอาบวกสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่ทับนะผมว่า เจาะเกาะตอนนี้ก็ตายอยู่ที่ อะไรเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยดูแป๊บนึงนะครับ เกาะเอาเกาะนี่ว่าเจาะเกาะหกสิบห้าบวกศูนย์ อ๋อน่าจะไม่ทับนะ น่าจะไม่ทับอุ้ยโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วมัวแต่คุย น่าจะไม่ทับนะครับเจาะเกาะดูนี่ดูดิ เจาะเกาะอะเจาะเกาะสามร้อยห้าสิบบวกสามร้อยสิบห้าบวกสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่าจะไม่ทับนะครับ อ่าก็ถือว่าไม่ทับนะก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับดู ก็ไม่ทับกันนะครับ มาดิมาดิมาดิเอาดีบวกเลยเพื่อนอยากหิวแล้วรอรัดอย่างเนี้ย รอรัดอย่างเดียวครับ มาดิออดิเพื่อน สักทีเถอะ บวกสักทีเถอะ นี่ดูตีดิดูเนี่ยเขาตัวเขาตีแรงนะมังกี้ไม่ออนี่หว่าอ๋อมันเอาคองนี่หว่า ช่วยมังกี้เอาคองดีกว่า อ้าววูคองมันน่าสงสารเนี่ยตีพ่อมันดิมาดิ ตีพ่อคองนะครับ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับกิ้งครับเอาบวกเลยทีนี้มาแล้วครับมีคองแล้ว มีคองแล้วมีคองครับบวกเลยครับ อืมมาดี เขามีคองเขามีคองเขาฟาดเจ็บนะ เขาฟาดเจ็บนะ ไม่ไรจะบวกกันเนี่ย รอล้าใจแย่ๆแล้ว อุ้ยอุ้ย มาดิกระโดดมาดิบัตเตอร์ไฟ ทำไมมันไม่บวกกันสักทีวะ นี่ถ้าผมเป็นแท้งผมก็โดดเข้าไปแล้วเนี่ย เสียใจก็เป็น fighter assassin นะครับเป็นแท้งนี่โอ้ ป่านนี้ก็โดดเป็นนานละ อุ้ยตัวนี่ลอยอะไรเนี่ยซูเปอร์แมน อุ้ยเจ็บอะ อุ้ยมันนานแล้วอะเกมนี้อยาก ฆ่าแล้วเอาเอาเอาตีดิ อุ้ยตีตีครับตีอืมตายครับโอ้ยแรงเนี่ยเมื่อกี้ตีเทียวเนี่ยโอ้ยตายแล้วป้อมยิง โอ้ทีมเขาก็ตายหนึ่งตัวแล้ว ทำไมป้อมต้องจ้องแต่เราด้วยวะ เอาสักป้อมเออแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วขอรูบูนั่นแหละรูบูรูรูรูบูครับไม่รอดครับหนึ่งตัวครับนี่เราว่าแรงนะครับเซตนี้ ก็ไม่ทับกันนะก็เป็นรองกันได้นะครับแต่มันจะบางนิดนึง แต่มันจะบางนั่นเองเอาอุ้ย นะผมขอกลับบ้านก่อนนะครับ นะเรามาลุยกันเลยนะครับไปดันเลนบนดีกว่า มันจะง่ายกว่า เลนล่างแล้วเนี่ย อุ้ยอืม ออกมาดิมาดิมาดิดูดิดูดูดูดิโอ้ยเซตนี้ครับโอ้ยไม่เห็นผลตอนนี้อ่ะโอ้ยได้ละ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  ตายแล้วเกิดใหม่นั่นเอง มาดิโอ้ยจะตายอีกรอบไหมเนี่ยกูดูดิวิ่งหนีครับ วิ่งหนีครับอืมกระโดดอย่างกนาคอสอ่ะดูดิ กระโดดอย่างกนาคอสโอ้ยแบทแมนมันวิ่งเร็วนี่หว่าเอามันดิเพื่อน ตีครับ ตีอืมสโนหนีเหรอหัวเราะใครหัวเราะอะไรเมื่อกี้หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรหัวเราะอะไร หัวเราะอะไร เริ่มสะใจแล้วครับ ตอนนี้ก็น่าจะ end ได้ละ เมื่อกี้ก็เก็บแพ้นะเนี่ย ขอ end ก่อนนะครับ อืม ตีครับ ตี ตี มีเอามาตายเกิดใหม่แล้วอ่ะ มีแล้วไง แล้วไง โอ้ น่าจะ end แล้วนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับการทดลองไอเทมเซตเจาะเกราะเอง ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ กับการรีวิวเซตไอเทมแพนด้า